สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีตามปีนักษัตรให้กับผู้ที่เกิดปีฉลู การทำนายดวงในคลิปนี้จะครอบคลุมในช่วงของเดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช 2568 แต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดปีฉลูนั้น ผมขออนุญาตฝากทุกท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ชาวปีฉลูครับดวงชะตาของท่านประจำเดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช 2568 นั้น เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 ซึ่งเป็น center จะส่งผลโดยตรงต่อดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีฉลูในช่วงของเดือนพฤษภาคมนั่นเองครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 นี่คือไพ่ The Fool ไพ่ The Fool นี่คือไพ่อันดับ 0 คืออันดับเริ่มต้นนั่นเองนะครับ ถ้าเป็น0ก็หมายถึงว่าก็คือไม่ประสบความสำเร็จไม่สมหวัง หรือว่าว่างในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับดังนั้นถ้าหากว่าเป็นเรื่องการงานผู้ที่เกิดปีฉลูบางท่านนี่นะครับควรที่จะมีการวางแผนเรื่องการงานให้ดีมันมีโอกาสที่จะตกงานว่างงานได้นั่นเองหลายๆท่านก็คงจะพอรู้แล้วล่ะว่าองค์กรของท่านตอนนี้ไม่มีความมั่นคงมากนักในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับนอกจากไพ่ The Fool แล้วก็ยังมีไพ่ใบนี้นี่ก็คือไพ่สี่ดาบนั่นเองนะครับไพ่สี่ดาบเป็นรูปของคนนอนนิ่งๆก็คือว่าการงานอะไรต่างๆนี่มันนิ่งๆหรือว่าบางทีบางท่านนั้นคือไม่ได้ทำอะไรในช่วงนี้ก็ได้ส่วนไพ่ใบนี้ก็คือไพ่เก้าไม้เท้าที่อยู่ในตำแหน่งที่ 6 ไพ่เก้าไม้เท้านั้นถือว่าเป็นไพ่ดวงการงานที่แย่ที่สุดนั่นเองนะครับให้ระวังปัญหาความขัดแย้งแล้วก็มีโอกาสที่จะถูกเลิกจ้างถูกให้ออกจากงานในลักษณะแบบนี้คนที่ทำงานรับราชการเนี่ยสิ่งที่ต้องระมัดระวังมากที่สุดก็คือว่าอาจจะไปติดข่ายติดร่างแหกับเขาเกี่ยวกับเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันนั่นเองนะครับ ดังนั้นผู้ที่เกิดปีฉลูครับดวงการงานสำหรับบางท่านนั้นจะไม่ค่อยดีนะครับแต่ก็จะมีบางท่านนั้นดวงการงานที่ดีแต่ว่าผู้ที่เกิดปีฉลูบางท่านนะครับที่จะต้องตกงานว่างงานในช่วงของเดือนพฤษภาคมนั้นตัวท่านเองมีไพ่ใบนี้ครับนี่คือไพ่ Eight of Wands หรือว่าไพ่หนึ่งไม้เท้าสัญลักษณ์รูปไม้เท้าตามศาสตร์ของไพ่ยิปซีก็คือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการงานไพ่ใบนี้คือไพ่ดวงการงานที่ดีที่สุดก็หมายความว่าผู้ที่เกิดปีฉลูท่านใดที่ตกงานว่างงานต้องรีบวางแผนนะครับออกไปหางานไปสมัครงานแล้วตัวท่านเองนั้นจะได้งานใหม่ภายในเดือนพฤษภาคมพูดง่ายๆก็คือว่าจะตกงานว่างงานไม่นานนั่นเองนะครับผู้ที่เกิดปีฉลูครับส่วนไพ่ The Fool นะฮะที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 ขออนุญาตคุยถึงความหมายต่อไปเลยก็แล้วกันนะครับเพราะว่าไพ่1ใบในไพ่ยิปซีนั้นจะมีความหมายค่อนข้างหลากหลายไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าผู้ที่เกิดปีฉลูจะได้มีโอกาสเดินทางไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนไปรีแลกซ์ยังแหล่งธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นป่าเขาลำเนาไพรไปทะเลอะไรประมาณนี้ก็ได้และไพ่ใบนี้ยังตีความหมายได้ว่า คนที่ทำงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวจะดี เช่นเป็นมัคคุเทศก์เป็นไกด์นำเที่ยว คนทำงานที่อยู่ในบริษัททัวร์บริษัทนำเที่ยวทั้งหลายนี่นะครับจะดี คนที่ให้บริการพวกที่พักโรงแรมรีสอร์ทเกสต์เฮาส์โฮมสเตย์รวมไปถึงพวกร้านอาหารสถานบันเทิงต่างๆนั้นจะดีนะครับ คนที่อยู่ในแวดวงบันเทิง คนที่อยู่ในแวดวงโฆษณา ถ้ามีไพ่ The Fool ก็หมายความว่าจะดีมากๆนั่นเองนะครับ ชาวปีฉลูครับดวงชะตาของคนเรามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาดังนั้นในรอบ1ปีควรที่จะมีการตรวจเช็คดวงชะตาหรือว่าการดูดวงส่วนตัวสักครั้ง2ครั้งก็ยังดีเพื่อใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ดังนั้นถ้าหากว่าตัวท่านเองสนใจต้องการอยากจะดูดวงส่วนตัวด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีกับผมอาจารย์นุให้ติดต่อมาทาง LINE ID ที่อยู่ด้านล่างจอตรงนี้ได้เลยนะครับ เรามาที่ไพ่ใบนี้กันบ้างครับไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายนี่คือไพ่บทสรุปนั่นเองนี่คือไพ่10ไม้เท้าไพ่10ไม้เท้าก็หมายความว่าดวงการงานของผู้ที่เกิดปีฉลูหลายๆท่านที่การงานมั่นคงนั้นจะค่อนข้างหนักเหนื่อยหน่อยนะครับมีความรับผิดชอบเยอะแล้วก็การงานของท่านนั้นบางทีมันจะเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคนจำนวนมากๆคนที่ทำมาค้าขายก็หมายความว่าลูกค้าของท่านนั้นจะเยอะนะครับจะได้เจอผู้คนมากหน้าหลายตาหลายเพศหลายวัยให้บริการคนหลากหลายอย่างนี้ก็ได้หรือว่าบางท่านนั้นอาจจะได้ไปทำงานกับคนจำนวนมากๆเช่นทำงานอยู่ในฝ่ายผลิตก็คืออยู่ในโรงงานต่างๆอยู่ที่ Head Office นะครับซึ่งมีคนทำงานเยอะๆอย่างนี้ก็ได้สำหรับความหมายของไพ่10ไม้เท้านั่นเองนะครับไพ่ใบนี้มันยังหมายถึงงานโรงงานบางท่านที่เป็นผู้บริหารในโรงงานนั้นตอนนี้ค่อนข้างที่จะหนักเหนื่อยแล้วก็เครียดด้วยนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าอาจจะมีการขยับขยายโรงงานนะครับเพื่อที่จะผลิตให้ทันตามออเดอร์ตามคำสั่งนั้นค่อนข้างที่จะหนักอยู่เหมือนกันนั่นเองนะครับ ผมขออนุญาตวกมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่5กันอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนี่คือไพ่ Eight of Wands หรือว่าไพ่หนึ่งไม้เท้าไพ่ใบนี้อย่างที่ผมพูดไปว่าเป็นไพ่ดวงการงานที่ดีที่สุดในสำรับของไพ่ยิปซีคนที่มีการงานมั่นคงอยู่แล้วผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะส่งเสริมสนับสนุนมีโอกาสเจริญก้าวหน้ามีโอกาสปรับตำแหน่งนั่นเองนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับไพ่ Eight of Wands หรือว่าไพ่หนึ่งไม้เท้าก็ยังตีความหมายได้ว่าคนที่ตกงานว่างงานถ้าจะต้องไปสอบแข่งขันด้านการงานคนที่จะไปสอบบรรจุเป็นข้าราชการถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าจะสอบได้สอบผ่านนั่นเองนะครับส่วนไพ่ The High Priestess หรือว่าไพ่ราชินีจันทร์ที่อยู่ในตำแหน่งที่4ไพ่ใบนี้นั้นตีความหมายได้ว่าธุรกิจการงานอีกด้านหนึ่งที่จะดีมากๆสำหรับผู้ที่เกิดปีฉลูในช่วงของเดือนพฤษภาคมการงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับพวกแฟชั่นพวกอีเวนต์ต่างๆพวกการออกร้านอะไรพวกนี้นะฮะจะดีหรือว่างานใดๆที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงามของผู้หญิงเช่นเปิดร้านเสริมสวยร้านต่อขนตาร้านทำเล็บอย่างนี้เป็นต้นจะดีมากๆคนที่ขายเกี่ยวกับพวกเครื่องสำอางอาหารเสริมขายกระเป๋ารองเท้าเสื้อผ้าของผู้หญิงอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับความสวยความงามของผู้หญิงพวกเครื่องประดับร้านเช่าชุดอะไรพวกนี้จะดีมากๆถ้าหากว่ามีไพ่ The High Priestess หรือว่าไพ่ราชินีจันทร์นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่สี่ดาบนะครับผมที่อยู่ในตำแหน่งที่ 7 ไพ่สี่ดาบนั้นถ้าเป็นด้านดี การงานใดๆที่เกี่ยวข้องกับการค้าการขายหรือว่าธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับพวกโลหะพวกเหล็กในนี้พวกสแตนเลสอลูมิเนียมอะไรประมาณนี้จะดีนะครับพวกเครื่องจักรกลขายรถยนต์ขายรถจักรยานยนต์รถยนต์มือสองรถจักรยานยนต์พวกเครื่องจักรกลที่ใช้ในโรงงานพวกนี้นะครับถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้ถือว่าจะดีมากๆนั่นเองนะครับแต่ว่ามันมีไพ่อยู่2ใบที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษก็คือไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่6นี่คือไพ่เก้าไม้เท้าตามที่ผมพูดไปว่าไพ่เก้าไม้เท้านั้นถือว่าเป็นไพ่ดวงการงานที่แย่มากๆให้ระวังความขัดแย้งในที่ทำงานการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายการถูกกลั่นแกล้งนั่นเองนะครับบางทีบางท่านนั้นทำงานแล้วเกิดความผิดพลาดตัวท่านเองนั้นได้แก้ไขใหม่ถ้าแก้ไขแล้วยังมีความผิดพลาดอยู่ให้ระวังด้วยนะครับว่าจะถูกโยกย้ายหรือถ้าร้ายแรงมากกว่านั้นก็คือถูกเลิกจ้างถูกให้ออกอย่างนี้เป็นต้นคนที่ทำงานรับราชการนี่นะครับก็มีโอกาสที่จะไปติดไข่ติดร่างแหกับเขาเกี่ยวกับเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันมีการตั้งกรรมการสอบในลักษณะแบบนี้ทำให้ตัวท่านเองนั้นวิตกกังวลแล้วก็เครียดมากๆนั่นเองนะครับอีกไพ่ใบหนึ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 9 นี่คือไพ่8ดาบไพ่8ดาบก็หมายความว่าผู้ที่เกิดปีฉลูนั้นจะมีความเครียดเกิดขึ้นกับตัวท่านแน่นอนนะครับถ้าเป็นเรื่องการงานอาจจะตกงานว่างงานหรือว่าตกงานในช่วงนี้นั่นเองนะครับก็เลยเกิดความเครียดวิตกกังวลเพราะว่าการที่เราไม่มีงานการเงินมันก็จะมีปัญหาตามมานั่นเองนะครับแต่ว่าขอให้ตัวท่านเองนั้นรีบออกไปหางานเพราะว่าตัวท่านเองนั้นมีไพ่หนึ่งไม้เท้าจะได้งานใหม่ในช่วงของเดือนพฤษภาคมอย่างแน่นอน อีกอย่างหนึ่งนะครับความเครียดนั้นบางทีมันอาจจะเกิดขึ้นจากอดีตคือสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นแล้วบางทีบางท่านนั้นนึกถึงแต่เรื่องเดิมๆนึกถึงแต่เรื่องเก่าๆที่มันผ่านไปแล้วอนาคตก็ยังมาไม่ถึงอย่าไปพะวงมากนักให้อยู่กับปัจจุบันและทำวันนี้ให้ดีที่สุดนั่นเองนะครับถ้าหากว่าเราไปเจอปัญหาหนักๆยิ่งแก้ก็เหมือนกับยิ่งรัดยิ่งแก้ก็เหมือนกับทำให้ตัวเราเองนั้นยิ่งเครียดขอให้ตัวท่านเองนั้นหยุดไว้ก่อนไปทำอย่างอื่นก่อนนะครับให้วันเวลามันผ่านไปวันเวลานี่แหละคือตัวเยียวยาที่ดีที่สุดวันเวลานี่แหละที่จะทำให้ตัวท่านเองนั้นมีทางออกมีทางแก้ไขนั่นเองนะครับสักพักหนึ่งเมื่อเวลาผ่านไปมันจะมีทางออกของมันเองนั่นเองนะครับ คราวนี้เราไปคุยกันถึงดวงที่เกี่ยวข้องกับการเงินกันบ้างว่าดวงการเงินของผู้ที่เกิดปีฉลูในช่วงของเดือนพฤษภาคมนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างครับตัวท่านเองมีไพ่ใบนี้ก็คือไพ่ Page of Pentacles หรือว่าไพ่เด็กถือเหรียญไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าบุตรบริวารดีตัวท่านเองนั้นจะมีโชคมีลาภจากบุตรบริวารคนที่มีลูกน้องมีลูกจ้างมีทีมงานหรือว่ากำลังจะประกาศรับสมัครทีมงานคนใหม่จะได้ทีมงานคนใหม่ที่เป็นคนมีคุณภาพคือเป็นคนเก่งมีความสามารถแต่ข้อเสียของเขานั้นก็คือว่าเขาอาจจะไม่ผูกพันกับตัวท่านหรือว่าองค์กรสักเท่าไหร่ถ้าที่ไหนจ้างแพงกว่าเขาก็จะไปอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับไพ่ Page of Pentacles หรือว่าไพ่เด็กถือเหรียญยังตีความหมายได้ว่าผู้ที่เกิดปีฉลูนั้นจะได้รับข่าวดีจากบุตรหลานบุตรหลานของท่านจะนำเรื่องราวที่น่าปลาบปลื้มใจนำเรื่องราวที่ดีใจมาให้กับพ่อแม่ผู้ปกครองนั่นเองนะครับ คราวนี้นะครับผมถ้าพูดถึงโชคลาภไพ่ Page of Pentacles หรือว่าไพ่เด็กถือเหรียญก็หมายความว่า ถ้าตัวท่านเองนั้นต้องการอยากจะไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง เดินผ่านแผงลอตเตอรี่นี่นะครับให้บุตรบริวารลูกน้องคนที่อายุน้อยกว่าหรือว่าลูกหลานของท่าน เป็นคนสุ่มเลือกให้เป็นคนหยิบให้ เขาจะนำโชคใหญ่มาให้กับตัวท่านนั่นเองนะครับส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 2 นี่คือไพ่ Queen of Pentacles หรือว่าไพ่ราชินีถือเหรียญไพ่ใบนี้ตีความหมายได้ว่า ดวงการงานของผู้ที่เกิดปีฉลูนั้นจะนำมาซึ่งเงินซึ่งทรัพย์ คนที่ทำธุรกิจการค้าการขายในช่วงนี้จะขายดิบขายดีนั่นเองนะครับยอดขายจะเพิ่มมากขึ้นผลกำไรต่างๆนั้นก็จะดีขึ้นนั่นเองนะครับไพ่ Queen of Pentacles หรือว่าไพ่ราชินีถือเหรียญยังตีความหมายได้ว่าจะมีเงินเข้าจะมีโชคลาภทางการเงินเข้าเช่นได้จากทางด้านของธุรกิจการงานของท่านหรือว่าได้โชคได้ลาภมาจากคนอายุน้อยกว่าที่จะนำโชคมาให้มีโอกาสที่จะได้เงินได้ทรัพย์ก้อนโตเพียงแต่ว่าเมื่อมีเงินเข้าแล้วขอให้ตัวท่านเองนั้นจงบริหารจัดการด้านการเงินให้ดีหากว่าตัวท่านเองนั้นไม่ประหยัดซื้อทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันก็จะหมดโดยเร็วได้เหมือนกันนั่นเองนะครับ คราวนี้ที่เราไปคุยกันถึงดวงความรักของผู้ที่เกิดปีฉลูกันบ้างว่าดวงความรักของท่านในช่วงของเดือนพฤษภาคมนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างครับตัวท่านเองมีไพ่2ถ้วยที่อยู่ในตำแหน่งที่8ไพ่2ถ้วยนั้นจัดว่าเป็นไพ่1ใน3ของไพ่ความรักที่ดีคนที่เป็นโสดจะได้เจอคู่เจอแฟนเจอคนที่ใช่บางทีคู่หรือว่าแฟนของท่านนั้นอาจจะเป็นคนใกล้ตัวอาจจะเป็นเพื่อนในที่ทำงานด้วยกันเคยทำงานร่วมกันประสานงานคุยกันบ่อยๆแต่ว่าพอเข้ามาสู่ในช่วงเดือนพฤษภาคมนั้นอาจจะพูดคุยกันแล้วคลิกถูกคอถูกใจมีโอกาสที่จะพัฒนาจากเพื่อนกลายเป็นคนรักอย่างนี้ก็ได้หรือว่าน้องๆนักเรียนนักศึกษาก็คือคนที่อยู่ใกล้ตัวก็คือเพื่อนๆที่เรียนอยู่ในห้องด้วยกันในลักษณะแบบนี้ก็ได้ไพ่ใบนี้มันยังตีความหมายได้ว่าในกรณีที่ตัวท่านเองนั้นมีคนรักมีครอบครัวอยู่แล้วมีโอกาสที่จะได้เพื่อนได้เจอกัลยาณมิตรที่ดีเพื่อนที่ดีให้คำปรึกษาให้คำแนะนำและที่สำคัญก็คือว่าคบแล้วสบายใจนะครับต่างคนก็คือต่างช่วยเหลือซึ่งกันและกันอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ใบนี้ก็คือไพ่ The High Priestess หรือว่าไพ่ราชินีจันทร์ไพ่ใบนี้ตีความหมายได้ว่า คุณผู้ชายที่เกิดปีฉลูนั้นเป็นคนที่เจ้าชู้ตัวท่านเองนั้นปกติแล้วก็เจ้าชู้และที่สำคัญก็คือคารมดีด้วยนะครับผู้ที่เกิดปีฉลูนั้น จะมีคนเข้ามาในชีวิตนะครับอาจจะมีผู้หญิงที่มีบุคลิกหน้าตาดีสเปคของท่านไปพูดไปคุยแล้วมีโอกาสที่จะสานสัมพันธ์สานต่อคบกันแบบลับๆเป็นกิ๊กเป็นกั๊กเป็นบ้านเล็กบ้านน้อยซุกซ่อนเอาไว้นั่นเองนะครับอีกความหมายหนึ่งของไพ่ The High Priestess อย่างที่ผมบอกว่าคือไพ่ดวงเมียน้อยคุณผู้หญิงที่เกิดปีฉลูนั้นต้องระมัดระวังถ้ามีคนมารักมาจีบมาชอบในช่วงนี้คือคบได้นะครับค่อยๆศึกษาดูใจกันไปไม่ต้องรีบร้อนไม่ต้องรีบเร่งเพราะว่าบางทีผู้ชายคนนี้นั้นเขาอาจจะมีครอบครัว มีคนรักอยู่แล้วระวังไว้ด้วยนะครับว่าจะตกเป็นบ้านเล็กบ้านน้อยของเขาโดยไม่รู้ตัวนั่นเองนะครับส่วนไพ่ The Fool นะฮะที่อยู่ในตำแหน่งที่1ไพ่ใบนี้ถ้าเป็นเรื่องของความรักคือเจ้าชู้มากนะครับคือคบไปเรื่อยในลักษณะแบบนี้ถ้ายิ่งอายุน้อยนี่นะครับคบแบบไปเรื่อยไม่เป็นตัวเป็นตนนะฮะแต่ว่าเมื่อตัวท่านเองมีไพ่เก้าไม้เท้าที่อยู่ในตำแหน่งที่6ไพ่เก้าไม้เท้านี้ถ้าเป็นเรื่องของการงานก็ไม่ดีความรักก็ไม่ดีมันมีโอกาสที่จะเลิกรากันได้ฉะนั้นผู้ที่เกิดปีฉลูท่านใดที่เจ้าชู้คบไม่เลือกนี่นะครับผมไม่รู้จักพอเนี่ยระมัดระวังไว้ด้วยนะครับว่าจะเกิดปัญหาในครอบครัวเกิดปัญหากับคนรักมันมีโอกาสที่จะแยกทางกันได้นั่นเองนะครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีฉลูประจำเดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช 2568 นั่นเองครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอฝากรบกวนผู้ที่เกิดปีฉลูทุกท่านด้วยนะครับเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วยจะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผมก็ยินดีมากๆเลยนะครับและตัวผมเองก็จะได้นำเอาคำติชมของท่านนี่แหละไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ